Here's to you, Nicola and Bart. Rest forever.
ครับและตอนนี้เรามาคุยกันเรื่องของการทำรากฟันเทียมกันในส่วนของรายละเอียดนะครับ และนั่งอยู่กับผู้เชี่ยวชาญแล้วตอนนี้ครับท่านทันตแพทย์ณพงษ์พัวพรพงศ์ครับท่านทันตแพทย์จัดฟันโรงพยาบาลวิภาวดีสวัสดีคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
ครับผม ให้คุณหมอได้ทำความรู้จักกันกับคุณผู้ชมอีกสักนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของรากฟันเทียม ทุกคนเคยได้ยินแต่ว่าอาจจะยังไม่เข้าใจกับมันจริงๆ มันคืออะไรครับคุณหมอ
ครับ ก็คือรากฟันเทียมเนี่ยก็คือ วัสดุที่เราทำขึ้นมาชิ้นหนึ่งนะครับทำให้มันเหมือนรูปร่างของรากฟัน แล้วเราก็ฝังมันลงไปในกระดูกขากรรไกรเพื่อทดแทนฟันที่เราถูกถอนออกไปนะครับเพื่อที่จะให้มันทำหน้าที่เป็นรากฟัน
อืม ครับ ครับผม
นะครับ ซึ่งโดยมากจะทำจากโลหะ
อืม
นะครับ
คือมันจะจำเป็นและต้องนำมาใช้เมื่อฟันของเรามัน
หายไป
หายไป
ครับ ถูกถอน
หายไปในที่นี้มันจะเกิดจากเหตุอะไรได้บ้างครับ
ก็อาจจะเกิดจากอุบัติเหตุก็ได้นะครับทำให้ฟันเราต้องหลุดออกไปนะครับหรือว่าเกิดจากการที่ฟันผุ
ครับ ครับผม
และคุณหมอรักษาไม่ได้แล้วต้องถอนมันออกไปนะครับ
อืม
ก็จะทำให้ตรงนั้นเหลือแต่สันเหงือกเปล่าๆไม่มีฟัน
อืมก็คือคือคือเวลาเราถอนฟันมันก็จะออกไปทั้งรากอยู่แล้ว
นะครับ ออกไปทางรากอยู่แล้วใช่ครับ
แต่มันไม่มีในกรณีที่ฟันยังอยู่แต่รากเสียไปแล้วไม่มีใช่ไหมฮะ
ไม่มีครับ ไม่มี ต้องฝังไปด้วยกันเป็นชิ้นเดียวกัน
ก็ก็ มันมันต้องไปเป็นชิ้นเดียวกัน
เป็นต้องเป็นชิ้นเดียวกัน
เพราะฉะนั้นการทำรากฟันเทียมเนี่ยมันเป็นแค่เฉพาะรากหรือว่ามันก็มาทั้งทั้งรากและข้างบน
เออมันจะมีสองส่วนนะครับ
ครับผม
ก็ส่วนแรกก็คือเป็นรากฟันเทียม
ครับ
นะครับ เราจะต้องทำการฝังลงไปก่อน
ครับผม
นะครับ ฝังจนกระทั่งทิ้งระยะสักพักหนึ่งนะครับ อาจจะสามเดือนหกเดือนเพื่อที่จะให้รากฟันนี่มันเกาะกับตัวกระดูกของเรา เรียบร้อยดีแล้วหลังจากนั้นเราจึงต่อส่วนหัวมันขึ้นไป
อืม ครับ อืม
นะครับ ก็คือเป็นส่วนของตัวฟัน
ครับ
เพื่อที่จะเป็นส่วนที่ให้เคี้ยว
เคี้ยวได้
ชนกับฟันข้างบน
ครับ เพราะฉะนั้นในการทำก็จะมีสองสองระยะ
นะครับหรือรากฟัน มีสองสองระยะใช่ครับ
เสมอ นะครับ ถามถึงความจำเป็นหรือแม้แต่ความนิยมของการทำรากฟันเทียมในปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
คือปัจจุบันเนี่ยนะครับ ผลสำเร็จของการทำรากฟันเทียมเนี่ยสูงขึ้นกว่าแต่ก่อนมากนะครับ
ครับ
ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย เพราะว่าการพัฒนาในด้าน วัสดุ นะครับ แล้วก็เครื่องมือต่างๆ การออกแบบเนี่ยจะทำให้รากฟันเทียมของเราเนี่ยเวลาฝังเลยเนี่ยมีอัตราความสำเร็จเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป
อืม ครับผม
นะครับ ก็แล้วก็รากฟันเทียมเนี่ยถ้าเทียบกับฟันปลอมทุกชนิดในท้องตลาดในปัจจุบันเนี่ยรากฟันเทียมเนี่ยเป็นฟันปลอมชนิดที่ มีประสิทธิภาพสูงที่สุด
ครับ
นะครับในการใช้งานก็คือใช้งานได้เกือบจะใกล้เคียงกับฟันธรรมชาติของเราจริงๆเลย
อืม
นะครับ
คนที่จะจำเป็นที่จะต้องใช้มันคือคนที่มีปัญหาในเรื่องก็คือก็คือฟันผุไปแล้ว
ก็คือฟันผุที่ถูกถอนฟันไปแล้วหรือว่าคนที่ใส่ฟันปลอมอยู่แล้วก็ได้
อืม
นะครับเราจะเปลี่ยนลักษณะของฟันปลอมคือบางคนเนี่ยใส่ฟันปลอม คุณอาจจะอาจจะเคยเห็นหน้าที่มันสวมถอดเข้าถอดออกหรือออกมาเป็นแผงอย่างนี้เลย
อาจจะเป็นฟันแบบสวม ครับผม อ่าอ่าฮะเคยเห็น
นะครับเอามาขัดสีข้างนอกได้นะครับก็อาจจะเปลี่ยนเป็นฝังลงไปในกระดูกของเราเลยเวลาใช้งานเราก็ใช้เหมือนฟันแท้เราเลยไม่ต้องถอดไม่ต้องเอามาล้าง
ครับ อืม ครับ ครับ ถ้าพูดถึงตอนนี้ถือว่าเป็นอันเป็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 นวิธีการที่แบบเหมือนกับการทดแทนฟันฟันจริงของเราที่
ใช่ครับที่ที่ดีที่สุดตอนนี้
ที่ดีที่สุดที่มี ครับผมถ้าอีกอันหนึ่งถามเผื่อนะครับคุณหมอ
ครับ
มันมันฟังดูว่าต้องยึดติดเจาะลงไปในขากรรไกร
ครับ
มันก็ฟังดูน่ากลัวอยู่ มัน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 
ใช่ใช่ ก็เหมือนก็ถือว่าเป็นการผ่าตัดเล็กๆอันหนึ่ง
เป็นการผ่าตัดย่อยได้
ครับผม
ครับ แล้วเวลาทำต้องทำทีละสมมติว่ามีหลายซี่นะฮะ อย่างบางคนเขามีทั้งแผงเลยอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกโอ้ไปทำรากฟันเทียมดีกว่า
ทำได้ ครับ
เขาทำทั้งแผงเลยหรือว่าเขาต้องทำทีละที่เลยฮะ
เอ่อโดยทั่วไปก็ขึ้นอยู่กับ ทันตแพทย์จะเป็นคนพิจารณานะครับแต่ว่าการทำทั้งแผงทีละหลายๆซี่เลยก็เป็นการทำที่เป็นเรื่องปกติพอสมควร
ครับ อืม
นะครับสมมุติว่าบางท่านต้องฝัง หกเจ็ด ราก
ครับ
เขาก็โดยมากมักจะทำในครั้งเดียว
อืม ครับ แล้วเราจะใช้วิธีการวางยา
ใช้ยาชาธรรมดาครับ
สลบวางแค่ยาชาธรรมดา
ครับนำยาชาธรรมดา
แล้วขั้นตอนของการทำมันเป็นยังไงบ้างครับคุณหมอ
ขั้นตอนนะครับก็คือตอนแรกเนี่ยเราจะต้องไปตรวจกับทันตแพทย์ก่อน
ครับ ครับ
ว่าแล้วก็วางแผนการรักษา คือการที่ใส่ฟันปลอมทั้งแผงเนี่ยไม่ใช่แปลว่าเราจะต้องฝังรากฟันของฟันทุกๆซี่
อืม
นะครับบางทีเขาอาจจะฝังแค่ เออเหมือนเป็นเสายึดของ
แค่บางซี่ก็พอครับ
เหมือนเสาบ้านนะใช่ครับ ก็อาจจะเป็นสองตัวหรือสี่ตัวแล้วก็ทำฟันปลอมสวมลงไปทับลงไปอีกทีหนึ่ง
อืม ขอขอแค่มีตัวยึดที่มันแข็งแรงเพียงพอ
ขอแค่มีตัวยึดใช่ครับเพราะว่าฟันของเรามีสามสิบสองซี่ใช่ไหมครับ
ครับผม
ข้างบนสิบหกซี่ถ้าเราฝังสิบหกตัวนี่ก็ค่อนข้างทรมานพอสมควร
ครับ อืมเพราะฉะนั้น เป็นต้นเป็นต้นคือถ้าข้างบน สิบหก ซี่ จริงๆอาจจะฝังอยู่ข้างละสี่ก็ได้
ใช่แล้วก็ใช้สี่ซี่นั้นเป็นตัวรับน้ำหนักของฟันปลอมอีกทีหนึ่ง
อืม ครับผมอ่ะ
นะครับแต่ถ้าเราหายไปแค่ซี่สองซี่เราก็จะฝังหนึ่งต่อหนึ่งไปเลย
ครับ
ครับ
และหลังจากที่มาตรวจดูแล้ว ตรงนี้จะมีข้อจำกัดยังไงบ้างสำหรับบางคนที่ทำได้บ้าง บางคนไม่เหมาะสมที่จะทำมันมีมันมีเกณฑ์ยังไงบ้างไหมครับ
ข้อจำกัดในการทำรากฟันเทียมนะครับก็คือ โดยมากจะขึ้นอยู่กับตัวผู้ป่วยเอง
ครับ
นะครับอย่างแรกก็คือลักษณะของกระดูก นะครับบางท่านเนี่ยกระดูกเขา ถูกทำลายลงไปมากหรือว่าบางมากๆเนี่ยเราไม่สามารถฝังได้
อืม
นะครับจะต้องมีการเสริมกระดูกขึ้นมาก่อน
ครับ
เสริมกระดูกก็อาจจะเอากระดูกมาจากส่วนอื่น หรือบางทีก็เป็นกระดูกเทียมนะครับ
ครับผม
เสริมแล้วก็ต้องทิ้งระยะเวลาอีก
เพื่อให้มันประสานกัน
เพื่อให้มันประสานกันแล้วถึงจะฝังลงไปได้
ครับ แล้วถ้าหากว่าเวลาทำมาตรฐานแล้วเนี่ยฮะขั้นตอนของมันจะใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ถึงจะเสร็จสิ้นกันครับ
ถ้าในรายที่ไม่มีการเสริมกระดูกนะครับการฝังรากฟันเทียมไปครั้งแรก
ครับ
แล้วก็ทิ้งระยะไปประมาณสักสามเดือนถึงหกเดือน
ครับ
แล้วเราก็มาใส่ส่วนที่อยู่ข้างบน
ส่วนที่เป็นฟันที่โผล่มาจากเหงือก
ครับก็อีกประมาณสักเดือนหนึ่งก็จะเสร็จ
ครับ อืม
นะครับ ระยะเวลาอย่างน้อยก็
ก็
สามถึงหก เดือน
สามถึงหก เดือนถึงจะเสร็จสมบูรณ์แบบ
ครับ ถึงเสร็จสมบูรณ์ใช้งานได้จริง
ครับ แต่ในตอนที่ชาแล้วตอนฝังลงไปนี่ ตอน ตอน ตอนขั้นตอนของการผ่าตัดนี่ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ฮะ
ครับ ใช้เวลาล่ะครับ
ใช่ครับ
ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงต่อ
อ๋อ ก็โอเคนะ ก็ทานทน
ต่อหนึ่งรากครับ
ก็พอรับได้
ไม่นานไม่นาน
ผมเป็นคนกลัวไงฮะ
ส่วนใหญ่จะกลัวมากกว่านะครับซึ่งถ้าเราไม่กลัวที่จริงมันก็ไม่ได้เจ็บไปกว่าการถอนฟัน
ครับ อืม
ผ่าฟันคุดอะไรอย่างนี้แล้วก็ใช้ระยะเวลาไม่ได้นานมาก
อืมโอ้แต่ ผมเคยผ่านการผ่าฟันคุดมาแล้ว
ครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ผม ผมสำหรับตัวผมเองนะ ผมคิดว่า อ่า ผมกลัวเกินกว่าเหตุมาก
กลัวการก่อเหตุใช่คือส่วนใหญ่
<laughs> กลัวไปคิดว่าฉันจะต้องแบบจะเอาฟันฉันออกไปจากปาก แต่ถึงเวลาแล้วก็ไม่เป็นไรเท่าไหร่
ครับ ใช่ใช่คือส่วนใหญ่เวลาเดินเข้ามาก็สั่นแล้วนะครับ
อืม
พอเห็นเก้าอี้ทำฟันเห็นอะไรก็สั่นกลัว
ครับ อ่ะ
นะครับ ซึ่งที่จริงมันไม่มีอะไรมาก
ครับ ตอนนี้หลังจากสมมุติว่าทำเสร็จแล้ว
ครับ
มันวิธีการดูแลรักษาของมัน หรือคุณสมบัติของมันมีข้อด้อยข้อควรระวังเหมือนหรือต่างจากฟันแท้อย่างไรบ้าง
คือรากฟันเทียมเนี่ยนะครับ ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ามันไม่ใช่ฟันแท้ของเรานะครับ
ครับ
ข้อต่างที่เห็นชัดๆเลยก็คือรากฟันแท้เนี่ยมันจะมีเส้นเลือดเส้นประสาทมา
อืม
มาอยู่ที่ตัวฟัน
ครับ
มันก็จะรับรู้ความรู้สึก
อืม
ร้อนเย็นนะครับ เวลาเคี้ยวเราก็จะรับแรงของมันได้
ครับ
นะครับ แล้วก็พอมีเส้นเลือดแล้วเนี่ย ภายในเส้นเลือดเนี่ยมันจะมีคล้ายๆเหมือนเม็ดเลือดเป็นตัวกินเชื้อโรค
อืม
นะครับ จะช่วยป้องกัน
การติดเชื้อ
การติดเชื้อนะครับ ในรากฟันเทียมเนี่ยถ้าเราฝังลงไปแล้วไม่ทำความสะอาดให้ดีเนี่ยมันจะติดเชื้อได้ง่าย
อืม
เหงือกอักเสบได้ง่าย เพราะฉะนั้นเราจะต้องแปรงฟันให้สะอาด
ครับ ครับผม
นะครับ และอย่างที่สองก็คือเวลาเราใช้งานเนี่ยการรับรู้ คือมันเป็นความรู้สึกของผู้ที่ใช้นะครับ
ครับ
ร้อนเย็นหรือว่าคนที่ทำทั้งแถบเลยเนี่ยข้างหนึ่งเป็นฟันแท้ข้างหนึ่งเป็นฟันรากฟันเทียมเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าข้างนี้มันมันไม่อร่อย
ครับ อ๋อเหรอ
อร่อยน้อยกว่า
โอ๊ยตายแล้ว ผมไม่เคยคิดถึงมุมนี้มาก่อนเลยนะ
ฮะ เวลาเวลาเคี้ยวเพราะว่ารากฟันเทียมเนี่ยเวลาเขาจะไม่รู้สึกได้ว่าฟันที่เขากัดเนี่ยมันแน่นแค่ไหน
ครับ อืม
เพราะมันฝังลงไปในกระดูกไม่มีเส้นประสาทรับรู้แล้ว
อืมๆ
นะครับแต่โดยมากเขาก็จะค่อยๆปรับตัวไปจะเป็นเฉพาะช่วงแรกๆ
ครับ ครับผม ครับ มันมีอายุของการใช้งานของมันไหมครับ
ตอนนี้นะครับ
ครับ
เท่าที่ เอ่อมีการวิจัยมาเนี่ยก็สามสิบปีขึ้นไปก็ยังอยู่ได้อยู่
โอ้ก็ถือว่าทำลืมแล้วนะฮะสามสิบปีก็นานมาก
ครับ ครับก็คือที่จริงรากฟันเทียมมันเพิ่งกำเนิดขึ้นมาก็ระยะไม่นาน
แล้วไอ้ตัวที่คุณหมอบอกว่ามันเป็นโลหะเนี่ยนะครับมันมันเป็นโลหะอะไรครับคุณหมอ
ครับ เป็นโลหะ รากฟันเทียมส่วนใหญ่ก็เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทำมาจากไทเทเนียม
อืม
นะครับซึ่งไทเทเนียมเนี่ยมันมีคุณสมบัติที่ เป็นเป็นมิตรกับร่างกายเรานะครับไทเทเนียมนี่เรามาใช้ในข้อเข่าในอะไรมาตั้งนานแล้ว
ครับแล้วนอกเหนือจากตัวรากแล้วในตัวส่วนของตัวฟันเองตัวนั้นทำจากวัสดุอะไรครับ
ครับ เอ่อส่วนมันมี
ที่ที่ขึ้นมาจากเหงือกอ่า
ครับมีหลายวัสหลายวัสดุโดยมากแล้วจะเป็นส่วนประกอบของทองเป็นหลัก
เป็นฟันที่เคี้ยว
ทองคำเนี่ย
โอ้
ครับ
ตอนนี้ทองก็แพงอยู่
น่าใช่ตอนนี้ทองมันขึ้นราคาขึ้นสูงมาก
มันเป็นทองคำเหรอครับ
มันเป็นทองคำเก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วมันไม่นิ่มเหรอครับเพราะปกติทองมันนิ่มอย่างนี้เรากัดมันจะไม่
ก็มันผสมไงครับ
อ๋อ
เป็นโกเขาเรียกโกอัลลอย
ครับ
ก็คือเป็นทองคำที่ผสมสารบางอย่างลงไปเพื่อให้มันแข็งแรงขึ้นแต่ว่าส่วนผสมหลักยังเป็นทองคำอยู่
อืม อืม
ครับ
มันก็เลยกลายมาเป็นที่มาของคำถามต่อไปครับว่า แพงไหมครับ
<laughs> อันนี้
<laughs> เพราะมันเป็นทองนะครับคุณหมอ
อันนี้ก็ที่จริงเป็นข้อจำกัด
ครับอืม
อันหนึ่งเลยในเรื่องของราคา
อืม
นะครับในรากฟันเทียมเนี่ยตัวรากฟันเทียมก็แพงอยู่แล้ว
อืม
คือสองส่วนอย่างที่ผมบอกไปส่วนที่ฝังอยู่ในนี้
ครับ
นะครับรากหนึ่งเนี่ยตกราคาประมาณ สามหมื่น ถึง สามหมื่นห้าหมื่น
อืม
นะครับในส่วนบนที่ต้องต่อขึ้นมาอีกเนี่ยที่มีทองเป็นส่วนประกอบเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับราคาทองคำด้วย
อ๋อ
นะครับอ่าใช่
อ๋อเหรอ ต้องเช็คราคาทองคำก่อนมาทำรากฟันด้วยนะฮะคุณผู้ชม
<laughs> คือหมายถึงว่าไม่ไม่ต้องเช็คขนาดนั้นแต่หมายถึงว่า
<laughs> ครับ
ปีที่แล้วอาจจะถูกกว่าปีนี้
อื
อ่า
ม
หรือว่า สองสาม ปีที่แล้วเมื่อเทียบกับราคาปัจจุบันอาจจะแพงขึ้นมาเป็นเท่าตัว
ครับ อืม
นะครับ
อ่ะเพราะฉะนั้นก็ลองกะกะประมาณกันดูแต่ผมคิดว่ามันคงถ้าหากว่าถึงจุดจุดหนึ่งนะครับมันคงไม่ถึงกับ ไม่เกี่ยวกับมูลค่าสักเท่าไหร่แล้วเพราะมันคือฟันเลยนะฮะผมคิดว่ามันมันเป็นสิ่งที่เราใช้อยู่ในทุกๆวันทั้งในเรื่องของการเคี้ยวเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตประจำวันมันก็ ควรค่าแก่การลงทุนอยู่พอสมควรแต่ในหลายๆครั้งกับหลายๆวิธีในการนำเสนอของรายการของเราที่เอามาฝากคุณผู้ชมดีที่สุดไม่ใช่การแก้ไขแต่คือการป้องกัน ฉะนั้นให้คุณหมอฝากวิธีการดูแลรักษา เรื่องของฟันที่ง่ายๆชัดเจนที่สุดที่รู้สึกว่าคุณหมอพบว่าคนไทยยังบกพร่องหรืออ่อนในเรื่องนี้กับคุณผู้ชมของเราสักนิดหนึ่งครับผม
ครับก็ ง่ายที่สุดเลยนะครับเวลาเราทำความสะอาดฟันเนี่ยแปรงฟันทุกทีโดยมากเราก็จะแปรงเช้าเย็น
ครับ
นะครับคือตื่นเช้ามาแล้วก็ก่อนนอนเนี่ย สิ่งที่คนมักจะลืมก็คือเวลาเราแปรงเสร็จแล้วเนี่ยเราเช็คดูหรือเปล่าว่าเราแปรงได้สะอาดหรือเปล่า นะครับหลายๆคนอย่างคนไข้ที่เข้ามาในโรงพยาบาลในคลินิกเนี่ยบางคนเนี่ย
อืม
เพิ่งแปรงฟันแล้วก็เข้ามาหาหมอพออ้าปากออกมาโอ้โหเหมือนยังไม่ได้แปรง
อืม ไม่สะอาดเลย
ไม่สะอาดเลย
ซึ่งถ้าแปรงไม่มีประสิทธิภาพแปลว่าเขาอาจจะแปรงเร็วไป
อาจจะแปรงเร็วไปหรือแปรงไม่ทั่วถึงโดยมากจะเร็วนะครับคือที่เขาแนะนำกันเนี่ยสองนาทีเป็นอย่างน้อย
อืม
นะครับแต่ว่าคนที่แปรงกันทั่วไปเนี่ยไม่ถึงหนึ่งนาที
ครับ ตึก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 
ใช่แต่เขาจะรู้สึกว่าเขาแปรงนานแล้ว
อืม
นะครับลองลองเอานาฬิกาจับเวลาไปตั้งดูแล้วก็จะรู้ว่าสองนาทีเนี่ยเมื่อไหร่จะถึงสักที
ทั้งในทั้งนอกให้ครบเลย
ใช่แปรงไหมทำไมยังไม่ถึงสักทีแปรงจนสามรอบแล้ว
ครับผม ครับแล้วเดี๋ยวนี้มันมีทางเลือกอื่นอีกเยอะแยะเลยครับคุณหมอผมเวลาไปยืนดูบางทียังงงเลยโอ้แปรงสีฟันมีต้องหลายแบบทั้งหัวแหลมหัวเล็กทั้งขนเล็กขนแหลมทั้งขนเกลียวทั้งขนบิดเดี๋ยวขนเอียงเดี๋ยวขนสลับกันไปมานอกจากแปรงสีฟันเก็บไว้มีที่ขูดมีที่พ่นมีที่มันเป็นแปรงลวดเล็กๆเอาไว้เสียบระหว่าง
อ๋อครับ ครับ
มี dental floss มีสารพัดเลยตรงนี้นะครับมันอุปกรณ์เหล่านี้มีความจำเป็นแค่ไหนนอกจากการแปรงฟันมั้ง
คือในรายที่ฟันเป็นปกติเหมือนทั่วๆไปนะครับไม่ได้เป็นโรคเหงือกไม่ได้ใส่ฟันปลอม
ครับ ครับ
นะครับการทำความสะอาดเราก็แนะนำให้ใช้แค่แปรงสีฟันกับ dental floss คือไหมขัดฟันสองอย่างพอนะครับแต่คนบางคนที่เป็นโรคเหงือกเนี่ยเขาจะเป็นเหงือกเขาจะเป็นรู
สองอย่างพอ
เวลายิ้มมาเป็นรูๆระหว่างซี่ฟันก็อาจจะมีพวกตัวที่ฉีดน้ำ
อืม
หรือว่าตัวที่มันเหมือนแปรงเล็กๆใช้แปรงตามซอกเนี้ยช่วย
อืม ที่คล้ายๆเป็นลวดกลมๆอย่างเงี้ย
ใช่ครับซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้โดยทั่วไปเนี่ยทันตแพทย์จะเป็นคนแนะนำว่าในรายของคุณเนี่ยจะต้องใช้นะหรือบางคนที่ใส่ฟันปลอม
อืม
แบบถอดไม่ได้แต่ว่ามันจะมีรูที่ฐาน
ครับ
ที่ฐานนะครับก็อาจจะต้องใช้อุปกรณ์เพิ่มเติมเสริมแต่ในคนทั่วไปเนี่ยที่เป็นฟันแท้ทั่วไปก็ใช้แค่แปรงสีฟันกับตัวไหมขัดฟันก็พอ
อืม ครับผม ครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับก็เรารู้แล้วครับว่าเรามีทางเลือกยังไงบ้างใน เมื่อเวลามันมาถึงหรือเมื่อความจำเป็นมันมาถึงนะครับสำหรับเรื่องของการใช้รากฟันเทียมกันแต่ดีที่สุดนะครับก็คือการรักษาความสะอาดสุขภาพของช่องปากและฟันนะครับแล้วก็อย่าหวังว่านะอย่ารอให้มันต้องถึงวันที่เราสูญเสียรากฟันหรืออะไรกันไปขนาดนั้นเลยนะครับลองมาหาทันตแพทย์อย่างสม่ำเสมอเหมาะสมกันก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งวิธีแต่ถ้าจำเป็นจริงๆอย่างน้อยเรารู้แล้วนะครับว่าเราควรจะมาหาใครที่ไหนและใครเป็นผู้เชี่ยวชาญที่เอามาฝากคุณผู้ชมกันใน Doctor's Variety ขอบคุณคุณหมอนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเรามา รู้จักวิธีดูแลรักษาฟันของเรานะครับเพื่อให้เรามีฟันที่ดีอยู่กับเราเป็นนานๆนะครับในขั้นแรกนะครับ ผมจะสาธิตวิธีการแปรงฟันก่อนนะครับ การแปรงฟันเนี่ยปกติเราควรจะกระทำอย่างน้อยวันละสองครั้งนะครับ ก็คือตอนเช้าตอนที่ตื่นนอนกับก่อนเข้านอนนะครับ แต่ว่า ถ้าทำได้นะครับ มื้อกลางวันหลังจากทานอาหารเสร็จเราแปรงฟันได้ก็จะยิ่งดี อันนี้ไม่มีข้อเสียแต่อย่างใดนะครับ การแปรงฟันนะครับ ในรายที่มีสุขภาพฟันทั่วไปเนี่ย เวลาเราแปรงฟันเนี่ย สิ่งที่จะต้องเน้นก็คือเศษอาหารมักจะติดอยู่บริเวณคอฟัน คอฟันหมายถึง จุดที่อยู่ระหว่างฟันกับเหงือก นะครับ บริเวณนี้จะเป็นร่องฟันอยู่ นะครับ กับอีกจุดหนึ่งก็คือด้านบนของฟันที่เป็นร่องลึกเหล่านี้ นะครับ ร่องลึกเหล่านี้เนี่ย จะมีเศษอาหารมาติดอยู่ ทำให้เกิดฟันผุได้ง่ายนะครับ ดังนั้นเวลาเราแปรงฟันเนี่ยสองจุดที่เราจะเน้น ขั้นแรกเราก็คือเราจะต้องวางแปรงไปก่อน โดยที่ขนแปรงเนี่ยจะอยู่ระหว่างเหงือกกับฟัน นะครับ คือขนแปรงเนี่ยไม่ได้มาอยู่บนตัวฟันอย่างนี้ แล้วก็ไม่ได้มาอยู่ที่เหงือกอย่างเดียว จะอยู่ระหว่างเหงือกกับฟัน นะครับ วางแปรงทำมุมประมาณ สี่สิบห้า องศาลงไป อย่างนี้นะครับ ขนแปรงอยู่ระหว่างเหงือกกับฟัน จากนั้นเราขยับแปรงช้าๆ เพื่อให้เศษอาหารที่อยู่ตามร่องเหล่านี้เนี่ยหลุดออกไป นะครับ ขยับไปช้าๆ ประมาณสักสิบครั้งก็ได้ แล้วเราก็ปัดขนแปรง ขึ้น ในฟันล่างนะครับ ถ้าเป็นฟันบนเราก็ปัดปัดลงนะครับ ปัดลงก็คือปัดให้มันพ้นไปจากฟัน หลังจาก แปรงบริเวณที่หนึ่งแล้วก็แปรงบริเวณถัดไป นะครับ ขยับไปเรื่อยๆ โดยที่ให้ขนแปรงอยู่ระหว่างเหงือกกับฟันนะครับ ขยับไป ทั้งฟันบนฟันล่าง จากนั้นเราก็แปรง ด้านในด้วย นะครับ คือสิ่งสกปรกเนี่ยมันอยู่ได้ทั้งด้านนอกด้านใน นะครับ เราแปรงด้านใน ขยับไป เรื่อยๆนะครับ ให้ทั่วทั้งบริเวณทั้งปาก หลังจากที่แปรงทั่วแล้วนะครับ เราก็แปรงด้านบนแล้วทีนี้ นะครับ ก็คือบนขวาบนซ้ายล่างขวาล่างซ้าย นะครับ สิ่งสกปรกจะติดอยู่บริเวณนี้ ซึ่งจะทำให้เหงือกอักเสบหรือฟันผุได้ง่าย แต่หลายคนเนี่ยยังแปรงผิดวิธีอยู่ คือเน้นบริเวณตัวฟันเป็นหลัก นะครับ แล้วก็ถูอย่างนี้ พวกนี้จะไม่ช่วยนะครับ คือช่วยน้อยมาก ก็แปรงตามที่แนะนำเนี่ยนะครับ เช้าเย็น นะครับ ส่วนน้ำยาบ้วนปากเราก็ใช้ได้นะครับ ถ้าเราไม่มีโอกาส ได้แปรงฟันหลังอาหารนะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนทำก็คืออย่างน้อยเราเนี่ยควรจะบ้วนปาก บ้วนปากเพื่อเอาเศษอาหารที่มันพยายามเกาะอยู่บนตัวฟันเนี่ยออก มันจะช่วยลดอัตราการเกิดฟันผุและก็เหงือกอักเสบได้ ครับ ก็หลังจากที่เราได้ทราบ การแปรงฟันที่ถูกวิธีแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือเราควรจะไปพบทันตแพทย์เพื่อตรวจฟันนะครับ อย่างน้อย ปีละหนึ่งครั้งหรือสองครั้งนะครับ เพราะบางทีเนี่ย ฟันผุในระยะเริ่มแรกนะครับ หรือโรคเหงือกในระยะเริ่มแรกเนี่ยการรักษาเนี่ยจะได้ผลดีกว่าถ้าเราปล่อยไปให้ลุกลามต่อไป ก็สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพฟันที่แข็งแรงครับ
Here's to you, Nicola and Bart. Rest.